สวัสดีครับ วันนี้เรามาอ่านค่าไมโครมิเตอร์กันนะครับ ขั้นแรกเลยเราจะต้องมีการปรับตั้งค่าสเกลให้ตรงกับศูนย์ก่อนนำไมโครมิเตอร์ไปใช้งานนะครับ จากภาพนะครับ ตอนนี้เราทำการเซตศูนย์นะครับ แล้วก็ ศูนย์ตรงแล้วนะครับ แล้วเรามาเริ่มการวัดแล้วก็เริ่มการอ่านค่าได้เลยนะครับ เมื่อสเกลหมุนสเกลผ่านไปนะครับ เราไปถึงณตำแหน่งตรงนี้นะครับ ก็จะอ่านค่าได้ 0.05 มิลลิเมตรนะครับ และเมื่อเราอ่านค่าเสร็จแล้วนะ สเกลไมโครนะครับ เคลื่อนตัวต่อไปไปตรงกับตำแหน่งที่ 10 ตรงนี้ก็จะอ่านค่าได้ 0.10 มิลลิเมตรนะครับ แล้วทำการวัดต่อไปนะครับ หมุนต่อไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อปลอกหมุนหมุนเคลื่อนตัวไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะอ่านค่าได้ 0.40 มิลลิเมตรนะครับ เราจะต้องสังเกตตรงส่วนของ สเกล 0.5 ด้วยที่อยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าตรงนั้นตำแหน่งตรงนี้ตรงเส้นที่ 49 นะครับ ก็จะอ่านค่าได้ 0.49 มิลลิเมตรนะครับ เราสังเกตได้ว่าเส้นด้านล่างนะครับ เส้นที่ 0.5 มิลลิเมตรที่อยู่ด้านล่างก็จะ ใกล้จะเห็นแล้ว เห็นแบบชัดเจนแล้วนะครับ เมื่อ เลข 0 เคลื่อนตัวผ่านไปนะครับ ณ ตำแหน่งตรงนี้ไปถึงขีดที่ 1 เราก็เอา 0.5 ตรงนั้นมาบวกกับ 1 ก็กลายเป็น 0.51 มิลลิเมตรนะครับ และหมุนต่อไปเรื่อยๆนะครับ ผ่านเส้น 0.5 มิลลิเมตรไปแล้วนะครับ เราก็ต้องดูนะครับว่าไปตรงกับเส้นไหลนะครับ ตรงนี้อ่านค่าได้ 0.80 มิลลิเมตร 0.80 มิลลิเมตร เพราะว่าเราเอา 0.5 ด้านล่างนะครับ ครึ่งหนึ่งของ 1 มิลไปบวกกับเส้นที่ 30 นะครับ และเมื่อหมุนต่อไปนะครับ ไปตรงนั้นตำแหน่งตรงนี้จะอ่านค่าได้ 0.99 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ ถ้าเราหมุนไปอีกเพียงแค่ขีดเดียวนะครับ เราก็จะอ่านค่าได้เท่ากับ 1.00 มิลลิเมตรนะครับ เมื่อเราอ่านค่าได้ 0.01 มิลลิเมตรแล้วเนี่ย เส้นด้านบนเนี่ย เส้น 1 มิลนะครับ ก็จะโผล่ออกมานะครับ เมื่อเราหมุนต่อไปอีก หรือทำการวัดต่อไปอีก สเกลไปตรงกับตำแหน่งตรงนี้นะครับ เราก็จะอ่านค่า 1.04 มิลลิเมตรนะครับ และทำการวัดต่อไปนะครับ หมุนต่อไปเรื่อยๆนะครับนะก็ไปตรงณตำแหน่งนี้ก็จะอ่านค่าได้ 1.80 มิลลิเมตรนะครับ เพราะว่าเส้นด้านล่าง 0.5 โผล่มาแล้วนะครับ ก็ไปบวกกับ 30 ได้เลย ก็รวมกันแล้วก็ได้ 1.80 มิลลิเมตรนะครับ เมื่อวัดต่อไปนะครับ วัดต่อไปไปตรงกับตำแหน่งตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะอ่านค่าได้ 2.00 มิลลิเมตรนะครับ 2.00 มิลลิเมตร เส้นที่ 2 มิลนะครับ ก็อยู่ด้านบนก็จะโผล่มานะครับ และหมุนออกหมุนไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตว่าแกนวัดหรือว่าหัววัดเนี่ยจะมีระยะห่างไปเรื่อยๆนะครับนะเมื่อไปถึงณตำแหน่งตรงนี้นะครับ ก็จะอ่านค่าได้ 3.75 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ 3.75 มิลลิเมตรเพราะว่า ขีดด้านล่างนะครับ เกิน 0.5 มาแล้วก็ไปบวกกับ 2 25 ได้เลยนะครับ ด้านบน 3 มิลนะครับ บวกกันแล้วก็ได้ 3.75 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ ถ้าเราสังเกตดูจะมีช่องว่างที่ห่างนะครับ เราก็สามารถเอาไปบวกกับ 0.5 ได้เลยนะครับ และเมื่อขยับต่อไปอีกนะครับ ตำแหน่งตรงนี้ก็อ่านค่าได้ 7.00 มิลลิเมตรนะครับ เมื่อเราสังเกตดูดีๆนะครับ ก็จะผ่านเส้น 0.5 0 ด้านล่างไปแล้ว และด้านบนนะครับ เส้นที่ 7 ก็จะโผล่ออกมาพอดีนะครับ สเกล 0 ก็จะต้องตรงนะครับ เมื่อเคลื่อนตัวผ่านไปอีกนะครับนะอ่านค่าได้ 7.75 มิลลิเมตรนะครับ เมื่อเราซูมเข้าไปนะครับ เราก็จะเห็นว่า เส้นที่ 0.5 โผล่มาแล้วนะครับ ด้านบนก็ได้ 7 นะครับ ก็รวมกันได้ 7.75 นะครับ และเมื่อเคลื่อนตัวผ่านไปอีกนะครับ เราทำการวัดไปเรื่อยๆนะครับ ไปยังณตำแหน่งตรงนี้นะครับ ก็จะอ่านค่าได้ 11.65 มิลลิเมตรนะครับ และเมื่อเราซูมเข้าไปเช่นเดียวกันครับ เราก็จะเห็นเส้น 0.5 โผล่มาแบบเต็มเส้นนะครับ 0.5 ไปบวกกับ 1.5 ได้เลยนะครับ